ไป โชคดี โอ้ย ปล่อยนะ ไปเรื่อยครับ ขอ รอสักครู่นะครับ ไปแล้วเหยื่อ รอสักแป๊บหนึ่ง มีตัวไม่นานครับ มาแน่ครับ รอสักครู่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน เจอแต่ปลากดคัง ไปเด้อ ไปโตเด้อ ไปโตนะครับ นี่ ปล่อยไปเถอะ อ่ะ ดูต่อนะครับ รอสักครู่นะครับ มีตัวมันกินแน่ครับ รอแป๊บเดียว เอาละครับ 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 ไม่ลาก ไม่ลากคืออะไร ติดแล้ว ลูกปลากดคัง เหมือนเดิม ไป โชคดี ลองแลนะ มีไม้ ผมว่าน้ำนี่นะ สวยจัง ที่สวยจัง อ่ะ ไล่กันครับ รอสักครู่ รอฮิต ปลากำลังมา รอฮิต รู้เลยครับ ปลากำลังมา อ่ะ แลกกันครับ มีมา รอฮิต น้ำมีจัง มีไม้ ขยับสิ กินสิ มีไม้ มีไม้ เอาปะ เอา เอา ใส่ไม่เอา เอาสิ อ่ะ เกิดแล้ว ไม่กินแล้ว แปลกจัง อะไรค่ะ เป็นไม่กินแล้วใช่ สวยจังเลย เอาแล้วครับ เรียบร้อยครับ มาแล้ว โอ้ย ตัวไม้ตัว นี่มา โอ้โห กดข้างลาว จาก หรอยจังเติ้น หรอยจังเติ้น ปล่อยครับแมว โอ้ย ปล่อยนะ ไปเลยครับ